สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ เอ เอ เก้า Win กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะ เอ เอ ไนน์ Win วันนี้ครับผมท่านผู้ชมนะช่อง เอ เค ยู เอ็กซ์ หก นะฝากกดติดตามไว้เลยครับผมครบหนึ่งร้อย sub มีแจกอยู่แล้วครับผมท่านผู้ชมนะมาวันนี้ไปลุยกันเลยดีกว่าครั้งที่แล้วก็เดือดมากครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับ พี จี นะเราก็ยังอยู่กันที่ พี จี เหมือนเดิมครับผมท่านผู้ชมนะไม่ไปไหนอยู่แล้วนะเพราะว่า ติดใจจริงๆนะ พี จี ช่วงนี้ก็เดือดครับผมท่านผู้ชมนะนี่ครับผมเขาอัพเกมขึ้นมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะแบบว่าเพิ่มเงินรางวัลด้วยนะท่านผู้ชมนะเกมนี้คนเล่นเยอะมากนะแต่ผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะวันนี้จะมา Dream of Macau นะท่านผู้ชมนะผู้หญิงคนนี้ครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าซื้อ free spin ครับผมเป็นว่าจะเดือดขนาดไหนครับผม Dream of Macau นะเราจะไม่ซื้อแพงนะท่านผู้ชมนะ เสียงไปไหน มาเราจะไม่ซื้อแพงนะท่านผู้ชมนะวันนี้มีงบสามหมื่นนะผมจะซื้อหลักละ หมื่นห้าไม่ไหวท่านผู้ชมนะขอเป็นเจ็ดพันห้าแล้วกัน อีกตัวหนึ่งดิ อ้าวเรียบร้อย scatter กี่ตัววะเนี่ยหกตัวผมสิบเก้ารอบ scatter หกตัวผมท่านผู้ชมนะมาเร็วมาหน่อยเพื่อน เก้ารอบมันต้องมีอะไรแหละโอ้โหรอบแรกผ่านไป สอง โอ้ยจบแล้วท่านผู้ชมนะปล่อยแล้วผมไม่พูดละไม่อยากจะพูดอะไรเลยนะ เพิ่งจะคูณสองเอง
哇！哇！太好啦！哈哈哈哈！
มันจะคูณขึ้นไปเรื่อยๆผมถ้าเราชนะนะ โอ้โหท่านผู้ชมนะเข็ดเลยครับผม โอ้โหหมดคำจะพูดเลยท่านผู้ชมนะเปิดฟรีห้าวเปิด ตัวเจดิเพื่อน โอ้โหไปตัวเจไม่มา
哇！
ชิปช่องแรกชิปช่องแรกโอเคสวยงามแบบนี้แหละ
哇！哇！
วายได้อีกสองทีครับผมท่านผู้ชมนะ มันจะเป็น วาย stack ครับผมท่านผู้ชมนะ
哇！
วาย stack นะ ตัวคิวช่องแรก
哇！
เออเก็บคูณไปก่อน เก็บคูณไปก่อนแล้วผมคูณสิบสองเหลือสิบรอบมาดิ รางวัลเมกะเลยเหรอวะเพื่อนมาซื้อ เจ็ดพันห้าร้อย นะท่านผู้ชมนะตามทุนอีก สามพัน
太好運啦！
อย่าเปิดฟรีเยอะๆดิเพื่อนโอ้โหวายมาไม่ได้เงิน เก็บคูณไปก่อนแล้วกัน วัดในเปิดเดียวไปเลยป่ะ โอ้โหท่านผู้ชมนะหมุนฟรียาวๆเลย อุ้ยสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบยังไง
哇！
อ่าสวย คูณสิบห้าแล้วคูณสิบหกแล้วมามาเพื่อนนะ
哇！
มาแล้วครับผม เอ เก้า win ครับผม เอ ไนน์ win ตามมาเลยครับผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องเม้นต์กำไรนะ ตอนนี้กำไรแล้วผมเหลือสี่รอบที่เหลือคือกำไรของเรา
好到冇得頂啊！
ตะหมูตะเต๋งอะไรของมันวะเมื่อกี้อีกสามพันสอง คูณผมเยอะแล้วผมท่านผู้ชมตอนนี้ยังไงก็ big win นะชนะอะไรก็ big win นะว่าคูณเยอะจัดครับผม แบบนี้ที่เขาเรียกกำไรของจริง คูณสิบเจ็ดนะท่านผู้ชมนะตัว J สวย คูณสิบแปดไปดิตัว A โอเค คูณสิบเก้าไปดิ
哇！
อุ้ยเรียบร้อยท่านผู้ชมนะคูณยี่สิบสี่พันแปดมาแล้วนะท่านผู้ชมนะมาแล้ว ตาหมูตาเต๋งอ่ะตาหมูตาเต๋งอ่ะมาแล้วท่านผู้ชมนะ โอ้โหสุดสุดจัดครับผมผมนึกว่าจะไม่ได้อะไรนะอุตส่าห์บ่นมันตอนแรกนะมันได้ยินแน่เลยนะ
哇，好勁啊！
พอใจแล้วผมกำไรหมื่นหนึ่งครับผมโอ้โหโอ้โห ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมนะครบหนึ่งร้อย sub ผมแจกนะ FXKUx6 นะไปละบ๊ายบายยิ้มเลยกำไร หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันด้วยดิ